ไม่ได้ตั้งใจมากเลยพี่รักแบบขึ้นมาก็เลยขึ้นมาป้อมเป็นใครมาจากไหนทำอะไรรู้จักแอมเวย์ยังไงใช่ไหมคะป้อมเป็นคนอุบลนะคะพ่อแม่ทำนานะคะแล้วก็ ตอนเป็นเด็กก็เรียนจบมาแล้วก็จริงๆเป็นคนเรียนเก่งมากนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนต่อเพราะว่าที่บ้านมีปัญหาช่วงนั้นนะคะจริงๆ เนี่ยไม่อยากเล่า ก็เลยไม่ได้เรียนนะคะเพราะว่าเกิดนั่นแหละค่ะก็เลยไม่ได้เรียนก็เลยเรียนต่อกศนจบม.6 ก็มาทำงานที่กรุงเทพนะคะเสร็จแล้วก็ มาอยู่ร้านเบเกอรี่เมื่อก่อนนี้มันจะมี เขาเรียกไทยฟูจิยาเนาะเป็นรูปไปกบแลบลิ้นนะคะ ไม่รู้คนรุ่นเก่าๆจะเห็นนะคะป้อมก็อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะแล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นประมาณ 3-4 ปีนะคะจน เซนเซคนที่สอนทำเค้กอะค่ะ จะส่งไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเรียนแล้วกลับมาเป็นคนสอนที่เมืองไทยแล้วตอนนั้น แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าต้องอยู่กับเขานานอีกหลายปีอะค่ะทีนี้พ่อกับแม่ก็เลยไม่ให้ไปนะคะช่วงนั้นอายุแค่18 19 20ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ออกมาก็ไปทำ อยู่ Talking Dict อะค่ะบริษัท Talking Dict ก็คือเครื่องแปลภาษาสมัยนู้นยังไม่มี Translate เนาะก็นั่นนะคะ ไปขายเนาะแล้วก็ รู้จัก Amway ได้ยังไง นานมาแล้วตอนที่ป้อมขาย Talking Dict อะอยู่ที่เดอะมอลล์ค่ะมีคนมาแนะนำยาสีฟันให้ป้อมแล้วป้อมก็เคยซื้อไปใช้แล้วมันก็ดีมากแล้วมันก็หายไปเลยยาสีฟันป้อมก็ไม่เจอเขาอีกเลยพี่คนนั้นแล้วก็ มีโอกาสได้ไปอุ้ยป้อมลืมแนะนำตัวคนขอบคุณคนที่แนะนำป้อมนะคะคุณใส่ใจนะคะคุณทรงศักดิ์ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับไพลินแล้วก็ขอบคุณพี่รักพี่พิชิตนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารค่ะขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็
วันนี้คนแนะนำมาด้วยนะ
ถึงไหน อยู่ Talking Dict เนาะรู้จักแอมเวย์ก็คือไปออกบูธที่ศรีราชาค่ะแล้วก็ พี่ทรงศักดิ์กับพี่ใส่ใจไปซื้อ Talking Dict เขาจะไปเที่ยว阿拉สก้าเมื่อ
โอ้ยลงทุนขนาดนั้นเลย
ใช่
17 ปีที่แล้ว
สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า
สุดยอด
ปีไหนรู้เลย
รู้
รู้เลยปีไหน
แล้วทีนี้เขาก็แม็กนำบัตรแอมเวย์เอาไว้ที่ใบรับประกันนะคะ
สุดยอดเลยลงทุนน่าดูเลยอ่ะ
สักอาทิตย์หนึ่งก็กลับมากรุงเทพแล้วพี่เขาก็โทรหาคุณป้อมนะครับเนี่ยผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับคุณป้อมใส่เสื้อสีอะไรครับนู่นนี่นั่นพี่สงสารนะคะน่ารักมากแล้วก็มากับผู้หญิงคนตัวอ้วนๆหัวฟูๆนะคะป้าๆหน่อย มาถึงเขาก็แบบมาสาธิตยาสีฟันให้ป้อมดูนะคะแล้วก็ป้อมบอกป้อมจะซื้อยาสีฟันคุณสงศักดิ์ก็พูดแผนนะคะมีเพื่อนถึง4 คนไหม8,000 8,000เป็นมรดกได้อยู่ทำมีรายได้เฮ้ยมาซื้อยาสีฟันแต่แบบก็เจอแบบนี้มันก็ มันก็ดีเนาะสมัคร900แต่ตอนนั้นไม่มีเงินสมัครแค่เตรียมเงินมาแค่ 400-500 มาซื้อยาสีฟัน เนาะทีนี้ก็เลยบอกว่าป้อมเซ็นก่อนแล้วสิ้นเดือนป้อมค่อยให้ตังค์ได้ไหมก็เลยเซ็นไปนะคะแล้วก็ซื้อยาสีฟันกลับบ้าน แล้วก็ทำได้มาประชุมนะคะพี่สายใจก็ตามให้ป้อมมาประชุมเจอพี่รักนะคะป้อมก็ชอบยาสีฟันแล้วก็เริ่มได้ใช้ชอบผู้คนนะคะชอบผู้คนในแอมเวย์รู้สึกเข้ามาแล้วสนุกมีความสุขอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำมาประมาณ18เดือนป้อมก็เป็น 21% ช่วงนั้นมีองค์กรประมาณ60คนแล้วป้อมก็ท้องแล้วป้อมก็ คลอดลูกแล้วป้อมก็ไปเลี้ยงลูกแล้วป้อมก็หายไปจากแอมเวย์ หายไปจากแอมเวย์ประมาณตอนนี้ลูกหมีอายุ14นะคะป้อมเพิ่งกลับมาประมาณ 5-6 เดือนไปอยู่บ้านเป็นแม่บ้าน10กว่าปีค่ะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าป้อมต่ออายุอัตโนมัติไว้แอมเวย์ก็ส่งเงินให้ป้อมเป็นเวลา10กว่าปีเดือนละประมาณ ปีหนึ่งรวมๆน่าจะ 20,000 บ้างหมื่นกว่าบ้างบางปีก็ 30,000 นะคะ10กว่าปีอะค่ะแอมเวย์ก็จะโอนเงินเป็น passive income ให้ป้อม <laughs> แล้วหลังจากนั้นป้อมก็กลับมา2รอบ3รอบนะคะจน ตอนนั้นก็หน้าเป็นสิวเยอะมากแบบไม่เหมือนหนังคางคกอะค่ะแบบเยอะมากป้อมแพ้ดินสอพองแล้วพี่สายใจก็ช่วยดูแลนะคะแล้วก็ใช้14คืนชุดสมัยนู้นนะคะแล้วก็ดีขึ้นเนาะแล้วก็ชอบอาร์ทิสตี้มากแล้วก็ชอบโปรตีนมากเพราะว่าตอนที่ป้อมท้องแล้วไปผ่าท้องคลอดอ่ะ คุณหมอบอกว่ากล้ามเนื้อท้องแข็งแรงมากคือเลือดแทบไม่ไหลเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบตอนพอเราไปตรวจหลังจากนั้นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยแผลเราจะหายแห้งสนิทมาก พอเรากินโปรตีนแบบ9เดือนอย่างเงี้ยค่ะเต็มๆเลยแล้วลูกก็แบบ สมองดี
1 2 3 1 2 3ได้แล้ว